กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะ เราฟังคำเตือนนิดนึงนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้จะมาในแนวทางนะคะ วันที่ 18 เดือน 7 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย 3 คู่นะคะ พี่น้องจ๋าฮานอย 3 คู่นะคะ ก็จะมี 5 6 5 2 ก็ 2 6 นะคะ 3 คู่นะคะ เน้นๆนะคะ ส่วน 3 คู่นะคะ 3 ตัวพูดผิดพี่น้อง 3 ตัวนะคะอันนี้ 2 ตัวบนล่างนะคะ 3 ตัวก็จะมี 4 9 2 5 2 6 นะคะ เอา 2 6 พี่น้องว่าสั้น 9 6 9 6 8 นะคะ 3 คู่นะคะ พี่น้องจ๋า3 คู่เน้นๆนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า เดี๋ยวให้เห็นใกล้ๆ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า